เราทุกคนต่างเคยผ่านช่วงเวลาที่รู้สึกว่าชีวิตเรายังขาดอะไรบางอย่าง เช่น ยังไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ยังขาดความพร้อมทางการเงิน ยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ยังขาดคนรัก ขาดแรงบันดาลใจ และนั่นทำให้เราใช้ชีวิตเพื่อไขว่คว้าสิ่งเหล่านั้น จนลืมใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มีความสุข แต่ก็มีบางคนที่แม้ไม่มีสิ่งเหล่านี้เลย แต่กลับมีใจที่สงบ มีสายตาที่อ่อนโยน มีเมตตา และสามารถใช้ชีวิตแบบที่ไม่รู้สึกขาดอะไรเลย วันนี้เราจะพาใจกลับมาดูว่า คนเหล่านั้นเขาคิดอย่างไร เพื่อที่เราเองจะได้ค่อยๆเรียนรู้ที่จะมีความสุขได้ แม้ยังไม่มีอะไรพร้อม หนึ่ง เขาไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร หัวใจของความทุกข์จำนวนมากในชีวิต ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราขาดจริงๆ แต่อยู่ที่การเปรียบเทียบ เมื่อใดที่เรามองคนอื่น แล้วเอาชีวิตเขามาเป็นเครื่องวัดชีวิตเรา นั่นแหละใจเราจะเริ่มพร่อง ทั้งที่สิ่งรอบตัวเราอาจยังเหมือนเดิม ลองสังเกตดูว่า เราอาจเคยใช้ชีวิตอย่างพอใจในห้องเช่าธรรมดาธรรมดา จนกระทั่งไปเห็นเพื่อนโพสต์บ้านหลังใหญ่ เราเคยชื่นใจกับโทรศัพท์เครื่องเก่าที่ยังใช้งานได้ดี แต่พอเห็นคนอื่นได้เครื่องใหม่ ใจเราก็เริ่มไม่สุขเท่าเดิม ทั้งที่ของเราก็ยังทำหน้าที่เดิมได้ไม่ต่างกันเลย ความไม่รู้สึกขาดของคนบางคน ไม่ได้แปลว่าเขามีครบ แต่เขาไม่เอาตัวเองไปวางข้างใคร เพราะใจที่เปรียบเทียบคือต้นทางของความรู้สึกด้อยและพร่อง ธรรมะสอนว่า ผู้ที่ยินดีในสิ่งที่ตนมีอยู่ ย่อมเป็นผู้มั่งมีในปัจจุบัน คำว่ามั่งมีไม่ได้หมายถึงเงินทอง แต่หมายถึงความรู้สึกเต็มที่กับชีวิต ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อเลยสักบาท ตัวอย่างที่เห็นได้ง่าย มีชายคนหนึ่งทำงานหาเช้ากินค่ำ ขายข้าวแกงอยู่ปากซอย เขาไม่ได้ร่ำรวย แต่เขาเลี้ยงครอบครัวได้ ซื่อสัตย์ ไม่โกงใคร เขารู้จักลูกค้าทุกคน ยิ้มให้ทุกเช้า เขานอนหลับสบาย ไม่ห่วงกังวล แต่พอวันหนึ่ง เขาเปิดโทรศัพท์ดูโซเชียล เห็นเพื่อนร่วมรุ่นถ่ายรูปอยู่ต่างประเทศ โพสต์รถหรู บ้านหลังใหญ่ รายได้หลักแสน ใจเขาเริ่มถามว่า ทำไมเรายังอยู่แค่นี้ ทั้งที่เมื่อวานเขายังรู้สึกว่าเรามีพอ สิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่ชีวิตของเขา แต่เป็นมุมมองที่เกิดจากการเปรียบเทียบ สรุปแล้ว คนที่ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร คือคนที่เข้าใจว่าชีวิตที่ดี ไม่ได้วัดกันที่มีมากหรือมีน้อย แต่วัดกันที่ใจเราสงบหรือไม่ หากเราหยุดมองข้ามกำแพงไปดูสนามหญ้าบ้านคนอื่น แล้วหันกลับมารดน้ำสนามหญ้าของตัวเอง เราจะพบว่าสนามของเราก็เขียวได้ไม่แพ้ใคร เพียงแค่เราเลิกเอาใจไปอยู่ในชีวิตของคนอื่น ชีวิตเราก็จะไม่มีอะไรพร่องอีกเลย สอง เขามีความพอใจในสิ่งเล็กน้อย ความสุขของคนเราไม่ได้อยู่ในสิ่งใหญ่เสมอไป แต่อยู่ในใจที่เห็นคุณค่าของสิ่งเล็กน้อยที่มีอยู่แล้ว คนที่ไม่รู้สึกขาด มักไม่ใช่เพราะเขามีมาก แต่เพราะเขารู้จักยิ้มกับสิ่งธรรมดาเล็กๆ ที่ชีวิตหยิบยื่นให้ กาแฟอุ่นๆยามเช้า คำถามสั้นๆจากใครบางคนว่าถึงบ้านหรือยัง ลมเย็นที่พัดผ่านหน้าต่าง หรือเสียงหัวเราะของคนที่เรารัก ทั้งหมดนี้ไม่มีราคา แต่มีค่า ในทางธรรมะ เรียกสิ่งนี้ว่าความสันโดษ คือความยินดีในสิ่งที่ตนมี เป็นคุณธรรมที่ประเสริฐ เพราะคนที่สันโดษจะมีชีวิตที่อ่อนโยนและเบาสบาย เขาไม่มองว่าตัวเองขาด เพราะเขามองเห็นว่า สิ่งที่มีอยู่แล้วในวันนี้เพียงพอแก่ใจ ตัวอย่างที่สะท้อนใจ หญิงชราคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในบ้านไม้เล็กๆกลางสวน ทุกเช้าเธอจะกวาดลานบ้าน หุงข้าว ต้มน้ำชา และเก็บดอกไม้หน้าบ้าน ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีเฟซบุ๊ก แต่เธอยิ้มทุกวัน และเมื่อมีคนถามว่า ยายไม่เหงาเหรอ ไม่มีอะไรเลยในบ้านนี้ เธอตอบเพียงว่า ของในบ้านน้อย แต่ใจยายเต็มอยู่แล้ว สิ่งเล็กๆในสายตาใครบางคน อาจเป็นความสุขที่เพียงพอในหัวใจอีกคน ความพอในสิ่งเล็กน้อย จึงเป็นเครื่องกันหัวใจไม่ให้รู้สึกขาด สาม เขารู้ว่าความสุขไม่ใช่การมี แต่คือการไม่มี ในชีวิตหนึ่ง บางครั้งเราได้ในสิ่งที่อยาก แต่ก็ไม่ได้รู้สึกเต็ม บางครั้งเรามีมากกว่าเดิม แต่ก็ไม่ได้เบากว่าเดิม เพราะใจเรายังมีอยู่ คือยังมีความอยาก มีความกลัว มีความยึด คนที่ไม่รู้สึกขาด ไม่ได้มีสิ่งของมาก แต่เขาไม่มีสิ่งที่ทำให้ใจเขาหนัก ไม่มีความอิจฉา ไม่มีความโลภ ไม่มีการฝืนเปรียบเทียบกับใคร และไม่มีคำถามกับชีวิตว่าทำไมเรายังไม่เหมือนเขา เปรียบเหมือนขันน้ำ ขันหนึ่งอาจมีน้ำเพียงครึ่ง แต่หากในขันนั้นไม่มีเศษดิน ไม่มีตะกอน ใจก็เห็นว่าสะอาด ในขณะที่อีกขันหนึ่งอาจเต็มจนล้น แต่มีแต่สิ่งสกปรก ใจจึงไม่กล้าดื่ม ไม่รู้สึกพอ ความสุขก็เช่นนั้น ไม่ได้อยู่ที่ปริมาณ แต่อยู่ที่ความใสและเบาของใจ ธรรมะสอนว่าการไม่มีคือความสงบ ยิ่งปล่อยวาง ยิ่งไม่มีสิ่งถ่วง ใจก็ยิ่งโปร่ง คนที่มีน้อย แต่อยู่อย่างไม่มีภาระทางใจ จึงมีอิสรภาพมากที่สุด สี่ เขารู้จักความหมายของคำว่าพ้นทุกข์ มากกว่าคำว่าประสบความสำเร็จ ในสังคมทุกวันนี้ เราถูกปลูกฝังให้แสวงหาความสำเร็จ แต่ไม่เคยมีใครสอนให้เรารู้จักความพ้นทุกข์ ประสบความสำเร็จ อาจหมายถึงมีชื่อเสียง มีทรัพย์สิน มีคนยอมรับ แต่ก็ยังต้องวิ่ง วิ่งตามเป้าหมายใหม่ วิ่งหนีความกลัว และหัวใจที่ยังไม่รู้จักคำว่าพอ ขณะที่พ้นทุกข์หมายถึงการวาง การปล่อย การไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเรา ไม่มีต้องเปรียบ ไม่มีต้องเหนือใคร มีเพียงความสงบในใจที่ไม่แสวงหาอะไรเกินกว่าที่มี ตัวอย่างที่เงียบและงาม ชายคนหนึ่งมีโอกาสได้ไปกราบพระภิกษุชราภายในวัดลึกกลางป่า ท่านไม่มีทรัพย์ ไม่มีสื่อ ไม่มีชื่อเสียง แต่เมื่อชายคนนั้นนั่งอยู่ใกล้ ก็รู้สึกเหมือนอยู่ท่ามกลางความเย็นร่มรื่น เขาถามว่าหลวงตาไม่เหงาหรือครับ ไม่มีใคร ไม่มีอะไรเลย ท่านเพียงยิ้ม แล้วตอบว่า ไม่มีใคร ไม่มีอะไร แต่ก็ไม่มีทุกข์ นี่คือสิ่งที่คนจำนวนมากตามหาไม่เจอ เพราะหลงไปไกลจนคิดว่าชีวิตที่ดี คือชีวิตที่ต้องมีมาก แต่จริงๆแล้วชีวิตที่สงบอาจไม่ได้มีอะไรเลย นอกจากใจที่รู้จักพ้นจากความอยาก ห้า เขารู้ว่าความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่มีอะไร แต่อยู่ที่เป็นอย่างไร หลายคนเติบโตมาในสังคมที่วัดคุณค่าของคนจากสิ่งที่มี มีงานดีไหม มีบ้านกี่หลัง มีเงินเดือนเท่าไหร่ มีตำแหน่งสูงไหม มีคนติดตามในโซเชียลกี่คน จนหลงลืมคำถามสำคัญว่า เราเป็นคนแบบไหน คนที่ไม่รู้สึกขาด ไม่ใช่เพราะเขามีทุกอย่าง แต่เพราะเขาไม่เอาสิ่งของมาตัดสินคุณค่าของตัวเอง เขาอาจไม่มีชื่อเสียง แต่เขามีเมตตา เขาอาจไม่ได้ร่ำรวย แต่เขาซื่อสัตย์ เขาอาจไม่มีตำแหน่ง แต่เขาไม่เบียดเบียนใคร ธรรมะที่สอนใจ ความดีคือทรัพย์ที่ไม่สูญหาย เพราะสิ่งที่เรามีวันนี้อาจหมดไปพรุ่งนี้ แต่สิ่งที่เราเป็นจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ชีวิตที่รู้สึกพอ คือชีวิตที่รู้ว่า ฉันไม่ต้องมีมากกว่าคนอื่น แต่ขอเป็นคนที่ดีพอในแบบของตัวเอง หก เขาใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน มากกว่ากังวลอดีตหรือเร่งหาอนาคต คนที่รู้สึกพร่อง มักอยู่กับสิ่งที่ไม่มี มากกว่าสิ่งที่มี ใจยังติดอยู่กับอดีตที่ย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ หรือเร่งรีบวิ่งไปข้างหน้า โดยหวังว่าสักวันจะมีมากพอแล้วค่อยรู้สึกสุข แต่คนที่ไม่รู้สึกขาด คือคนที่หายใจอยู่กับปัจจุบัน เขาให้คุณค่ากับทุกวัน ทุกลมหายใจ เขาอาจมีอดีตที่ไม่สมบูรณ์ แต่เขาไม่ยึดมันไว้ เขาอาจมีเป้าหมาย แต่เขาไม่ให้มันมาบดบังความสุขในตอนนี้ เปรียบเทียบให้เห็นภาพ บางคนกำลังกินข้าวอยู่กับครอบครัว แต่ใจกลับฟุ้งไปเรื่องงานในวันพรุ่งนี้ บางคนกำลังเดินอยู่กลางธรรมชาติ แต่มัวแต่จ้องจอ ห่วงยอดไลค์ ห่วงคนอื่นจะคิดยังไง สุดท้ายแม้มีสิ่งดีอยู่รอบตัว แต่ใจก็ไม่เคยได้สัมผัสจริง ธรรมะสอนว่า ผู้ไม่เร่าร้อนใจในอดีต ไม่เร่าร้อนในอนาคต ย่อมอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน เพราะปัจจุบันคือที่เดียวที่เราสัมผัสได้จริง เมื่อเรารู้จักอยู่กับขณะนี้โดยไม่เปรียบ ไม่เร่ง ไม่กลัว เราจะพบว่าเรามีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว เจ็ด เขายอมรับว่าชีวิตมีขาดบ้าง แต่ใจไม่จำเป็นต้องขาดตาม แม้เราจะมีสติ มีปัญญา รู้ธรรมะ แต่ความเป็นมนุษย์ย่อมมีบางช่วงเวลาที่รู้สึกพร่อง มีบางสิ่งที่ยังไม่มี บางอย่างที่ยังอยากได้ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา ปัญหาเกิดก็ต่อเมื่อเราเอาความขาดภายนอก มาปล่อยให้กลายเป็นความพร่องภายใน คนที่ไม่รู้สึกขาด คือคนที่เข้าใจความจริงของชีวิต ว่าไม่มีใครมีครบ ไม่มีใครสมบูรณ์ แต่เขาเลือกที่จะยอมรับ และอยู่กับมันอย่างไม่ทุกข์ ตัวอย่างในชีวิตจริง บางคนไม่ได้มีคู่ชีวิต แต่กลับเป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยความรัก ความเมตตา และแบ่งปันให้ผู้คน บางคนไม่มีลูก แต่เขามอบความอบอุ่นให้เด็กๆมากมายในบทบาทครู บางคนไม่มีบ้านใหญ่ แต่เขามีบ้านในใจที่สงบเย็นและมีที่ให้กลับเสมอ ความขาดในชีวิตไม่ใช่ความล้มเหลว เพราะถ้าใจเราเต็มพอ แม้ชีวิตจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่เราจะไม่รู้สึกพร่องเลย แปด เขารู้ว่าความสุขแท้ไม่ต้องรอเงื่อนไขใด หลายคนเฝ้ารอ รอให้มีเงินมากพอ แล้วค่อยสบายใจ รอให้มีแฟนที่เข้าใจ แล้วค่อยรู้สึกมีคุณค่า รอให้ได้งานในฝัน แล้วค่อยเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่คนที่ไม่รู้สึกขาด มองต่างออกไป เขาไม่รอเงื่อนไข ไม่รอใครมาเติม เพราะเขารู้ว่าความสุขแท้ไม่ต้องรออะไรเลย แค่มีลมหายใจในวันนี้ก็เพียงพอ แค่ใจไม่หมุนไปกับความอยากก็สงบแล้ว ธรรมะที่ตรงใจ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สุขอื่นใดยิ่งกว่าความสงบไม่มี หมายถึงสุขใดๆที่ต้องมีเงื่อนไข ล้วนไม่ยั่งยืน สุขแท้คือใจที่สงบโดยไม่ต้องมีเหตุให้สุข คนที่รู้แบบนี้เขาจะไม่วิ่งไล่ตาม แต่จะหยุดแล้วหันกลับมาถามตัวเองว่า วันนี้เรามีความสุขได้ไหม โดยไม่ต้องมีอะไรเพิ่มอีก เก้า เขามีเป้าหมายเพื่อใจสงบ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร คนจำนวนมากใช้ชีวิตเพื่อพิสูจน์บางสิ่ง พิสูจน์ว่าตัวเองเก่งพอ ดีพอ มีคุณค่าพอ บางคนทำเพื่อเอาชนะคำพูดของคนอื่น บางคนสร้างชีวิตเพื่อไม่ให้ใครดูถูก และระหว่างทางหัวใจก็เหนื่อยล้าโดยไม่รู้ตัว แต่คนที่ไม่รู้สึกขาด เขาจะมีเป้าหมายเพื่อใจที่สงบ ไม่ใช่เพื่อแข่งขัน ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร เขาทำงานเพราะอยากให้เกิดประโยชน์ เขาพัฒนาเพราะอยากเข้าใจตัวเอง เขาเติบโตอย่างสงบ ไม่เร่ง ไม่แข่ง สรุปข้อคิด เป้าหมายที่ตั้งไว้เพื่อให้ใจสงบ ย่อมต่างจากเป้าหมายที่ตั้งไว้ เพื่อให้คนอื่นยอมรับ เขาไม่ต้องเป็นที่หนึ่งในสายตาใคร เพราะเขาเข้าใจว่าความสุขของชีวิต ไม่ใช่การเหนือคนอื่น แต่คือการเหนือความฟุ้งซ่านของใจตัวเอง ท้ายนี้ชีวิตที่ไม่ขาด คือชีวิตที่เข้าใจในความธรรมดา ไม่ใช่ทุกคนจะมีพร้อมทุกอย่าง แต่ทุกคนสามารถพอใจกับสิ่งที่มีอยู่แล้วได้ เพียงเรายอมรับว่า ความไม่สมบูรณ์เป็นธรรมดาของชีวิต ความไม่พอดีเป็นธรรมดาของโลก ความพร่องภายนอกไม่จำเป็นต้องทำให้ใจเราพร่องไปด้วย